ตำรวจนี้ก็สนิทกับซอสเจ็ดมากนางวันราตรีก็มีการเป็นหนี้เป็นสินกันแล้วก็ส่งผมไปดูแลไปขับรถให้ซอสเจ็ดอยู่ได้เกือบปีก็แล้วอยู่ๆดีๆซอสเจ็ดก็หายตัวไป
อ๋อก็คือว่าอ่าเราเป็นคนที่ใกล้ชิดซอเจ็ดมากที่สุด
เขาก็เลยมุ่งมาที่ผม ใช่พอรถเขาไปจอดจอดอยู่ที่สนามบินดอนเมืองก็เป็นเดือนแล้วหาตัวไม่เจอ
ถูกไหมฮะ แล้วตัวเขาก็หายไป
แล้วกันเนี่ยตั้งแต่นั้นก็โดนเนี่ยมาโดนจับคดีนี้
อืมเนี่ยนะฮะคดีนี้ก็คือเขาแจ้งข้อหา
แล้วก็ แจ้งอุ้มฆ่าแต่คือว่าหลักฐานนี่เพียงพออัยการสั่งไม่ฟ้อง
ครับเราก็พ้นข้อกล่าวหาไปถูกไหมฮะคดีนี้
เอ่อ เขาก็ยัดคดีอื่นมา
อืม
มาโดนคดีปั๊มน้ำมัน เอ็น พี ห้าสิบหกล้าน
ครับ
ของท่านวัฒนาโสเหม
ครับ
แล้วก็คดีพ่อค้ายาที่ของเตยแล้วคดีอุ้มฆ่าอุ้มจากตากสินไม่ฆ่าที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยตั้งแต่นั้นมาก็
เอ่อ อุ้มยายเอ่อในอนายนา
นั่นในนาโคตานนท์
อ่าใช่ไหมฮะ
ชาคิดบุราธานนท์แล้วก็น้ำปั๊มน้ำมันนั้นผมไม่โดนฟ้องแต่ทีมงานโดนกันหมด
อืม